นี่มันเสียงเพลงแบบสิบปีที่แล้วที่ผมเคยเล่นสมัยมสองอ่ะ
มึงสิตีกูว่ากูตีเด็กใหม่สิบคนแล้วดิ
คือต้องบอกเลยว่าเกม P โอ้กลิ่นอายที่คิดถึง อันนี้ไม่มีกดชิปนะ กดชิปนี่คือย่อง โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห เลือดจะหมดตัว เลือดจะหมดตัว ลงมาเลยข้างล่างครับ ข้างล่างนี่ที่ของผม นี่นี่นี่ไอหมอนี่ตาย ไอหมอนี่ตาย อ้าวโห โดนเปิดไปก่อนเลย เสียงดังไปนิด มา เดี๋ยวนี้นี่คิดอาร์คอะไรเต็มห้องเลยนะ คือแค่เติมอ่ะมันก็ได้ คือสมัยก่อนมันก็มีนะครับ แบบว่าเติม เอ่อ จำไม่ได้นะ ห้าสิบหรือสามร้อยไม่รู้ที่มันจะได้คิสดำกับไออาร์คดำสามสิบวันอ่ะ แต่ต้องทำภารกิจก่อน เออ แต่เดี๋ยวนี้คือเขาเอาออกมาขายแบบในคลัง headshot จ้า เขาเอามาขายในคลังแล้วว่าแบบสามารถซื้อเล่นได้เลยอ่ะ โอ้โห เจ็บ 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 โอ้โห ฉีก headshot ปาระเบิดไป เติมกระสุน อ้าวแมสคิว ปราติโทร ปราติโทร โอ้ย มันมีของแบบนี้ด้วยเหรอวะ headshot headshot อย่า อย่าดูถูก เอ็ม พี เจ็ด ปืนแยกคู่นี่สู้ไม่ไหวจริง อะไร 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 ระเบิดวอลเลย์บอลอะไร ติ๊งตอง มีที่เพิ่มเลือดด้วย สมัยก่อนที่ที่เพิ่มเลือด ตอนนี้ผมเล่นล่าสุดนี่คือมันมีแล้วนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะมีได้ทุกคนนะ ทำไมปืนมันแรงแรง มันเลยไม่ค่อยแรง ลากหัวคมๆไป โอ้หลบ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  แมสคิว รอออกมาผมยิง ออกมาผมยิง ยิงหัว ไม่เข้าหัวว่ะ เอ้ย คิวสุดท้ายเป็นของผม โอ้โห โอ้โห
Red team win.
เอ็ม พี เจ็ด ก็เฟี้ยวได้ นี่ ความคลาสสิกมันต้องอย่างนี้เลย ไม่มีอาวุธโกง มันอยู่ที่จังหวะและท่วง ไม่มีอาวุธโกง โอ้ไม่มีอาวุธโกงเฮียอะไร แม่งอาวุธอย่างโกงเลยระเบิด มา มาเด้ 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 จะปาระเบิดอะไรกันเยอะแยะ โป๊ะ โป๊ะหัว หัว แขนสั้น แขนสั้น เออ ตาย
Fire in the hole.
เล่นมีดจะเอาระเบิดมาทำไม โอ้โอ้เชิดเชิดเชิด ผมไม่ใช้หรอกระเบิดอ่ะ มันเป็นวิธีของพวก เออ headshot ไป headshot headshot ไอ้นี่ไม่มีหมวกปะไม่มีหมวกปะไม่มีหมวกปะอะไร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 เอาเอ้ยอย่ามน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  รู้จักไหมมนอะฮะ เออ
จะบ้าหรือไง
เพื่ออะไรซีไฟ โอ้ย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 แตกนะแตกนะถ้าโดนกับพี่อย่างเงี้ยหนูแตกนะหนูแตกนะพี่บอกหนูแล้วอ่าเอามาดิให้แก้มือให้แก้มือ อะไรนักหนาวะเนี่ย มามาใครจะแก้มือมา สมัยก่อนตอนเด็กเนี่ยผมติดไอเสียงป้ายเอาไว้นะห่อป้ายเอาไว้นะห่อนี่มากเลยคือแบบผมกลับบ้านมาผมก็คิดถึงเสียงนี้แล้วผมก็ต้องกลับไปแบบซื้อบัตรชั่วโมงร้านเกมเพื่อที่จะมาฟังเสียงป้ายเอาไว้นะห่อเนี่ย เอ้ยหมวกหลุดหมวกหลุดหมวกหลุดแล้วหมวกหลุดแล้วก็ตายได้ง่ายๆนะน้องหมวกหลุดแล้วก็ตายได้ง่ายๆนะน้องมามาพี่ให้แก้ตัวพี่ให้แก้ตัวมามาไอ้ไหนจะมา มาอย่างนี้ก็แตกมาอย่างนี้ก็แตก มาอย่างนี้ มามามาไอ้ไอ้ไอ้หัวน้ำเงินนี่โดนผมตบบ่อยนะเพราะมันมีหัวน้ำเงินสองตัว ตัวไหนก็มาเหอะตัวไหนก็มาเหอะมาดิ นี่ปาไว้อย่างงี้แล้วก็มีคนโดนระเบิดผมตายกูไม่ตาย ไอหัวน้ำเงินไอหัวน้ำมีดมีดคาราบิดมีดคาราบิด
Red team win.
นะชนะเหมือนเดิม เอ่อหอสมุดนี่เป็นแมปแรกเลยนะในชีวิตที่ผมจำได้เป็นห้องแรกที่ผมเล่น คือเรียกว่าไงเป็นเป็นแมปแรกอะที่ผมเล่นเกมเนี่ยครั้งแรกแล้วก็เป็นแมปแรกที่ผมเล่น ในเกมนี้งงไหม คือจะบอกว่าเนี่ยแหละ map แรกในชีวิตที่ผมเล่นมา มันจะต้องมีคน headshot headshot แล้วก็ลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะขึ้นไปตุ๋ยข้างบนเฮ้ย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 กูด้วยตายดิตายดิอยากลองเล่นอ่ะขอลองเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะ ทำตัวเหมือนเด็กเกรียนอ่ะ จะตามมึงกูจะตามมึงกูไม่มีปัญญาซื้อเล่นเองเว้ยกูจะตามมึงไปทุกที่ถ้ามึงตายกูก็จะเก็บปืนมึงมาเล่นไอ้เพื่อน ปืนสวยตัวละครก็สวยด้วยแหละนักเติมเกมของแท้ <laughs> เด็กเกรียนข้างๆเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละ เออตายแล้วมาตายแล้วมาตายแล้วมาตายแล้ว แล้วก็แล้วก็ยังไงนี่ไงโอ้โหปืนคิดครับผม ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เล่นนะครับปืนแบบนี้ แยกคู่มาหกสิบนัด ขอสักตัวได้ไหมขอยิงใครสักคนนึงอ่ะ ผมไม่ได้เล่นปืนนี้มาสิบปี โอ้ยเสียวเสียวเสียวตายเสียวตาย เอ้ยได้หนึ่งตัว เอ้ยได้สองตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอเจอคน เจอคนเจอคนเจอคนปาดหัวไปดิเพื่อนรับเพื่อนรับเออโหปาอย่างนี้เหรอระเบิดสิ้นคิดมาก โอ้โห headshot double คู่มันเก็บปืนศัตรูได้ไหมโอ้ยเก็บได้สมัยก่อนมันเก็บไม่ได้เนี่ยโอ้ไปแล้วโอ้ปืนโหด โอ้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 มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย ขอขอหัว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 เน้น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 หัวเน้นเน้นหัว อืมสมัยก่อนผมเล่นอาร์คโหดมากนะแต่เป็นอาร์คดำนะที่แบบซื้อห้าสิบบาทสามสิบวันอะ โอ้โห headshot โอ้โอ้ โอ้ shit อันนี้เล่นปืนอะไรขอลองเฮ้ยปืนนี่เท่สัตว์วายวายวาย โอ้ยปืนอย่างเท่อะดูดิแม่ง Power Ranger สัสสัส โอ้ยตายได้เป็นหนึ่งตัวได้เป็นหนึ่งตัว กลับเข้าฐาน โอ้ยมีขู่คำราม
Double kill.
Headshot เฮ้ยปืนอะไรอะอยากซื้อมาเล่นบ้างจัง ปืนมันสวยมาก ไม่เลยขอวัดหน่อย เอ็ม พี เจ็ด วัดใครระยะนี้ไม่ค่อยไหว โดนไปสามนัด โอ้โห ชิด ตาย
Headshot.
ตาย ไอ้นี่ตายแล้ว ไอ้ใครใส่หัวสีฟ้านี่โดนผมยิงตายทุกคนเลยปะเนี่ย <laughs> อ้าวตาย ตายหนึ่ง
Double kill.
ตัวหลังตายอีกตัว เอ
Headshot.
อ โอ้โห ถึงแม้ไม่ได้เล่นนานแต่ก็ยังเก่าอยู่ อยู่ที่ปืนล้วนๆเกมนี้ โอ้โอ้เช็ดเช็ดเฮ้ยเหลือยี่สิบผมจะออกไปวัดกับมัน โอ้โอ้หลบหลบหลบเอ้ยตาย โดนนะ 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 โอ้โห แม็กทั้งแม็กยิงไม่โดน อ่า ตายแล้ว อ่าปืนมาเล่น
Double kill. Triple kill.
เฮ้ย โอ้โห คิวสุดท้ายอีกแล้ว
Red team win.
โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างนะสำหรับคลิปเกมนี้นะครับ ผมไม่ได้เล่นมาสิบปีเต็มเลยนะครับ โอ้ย กลับมาเล่นก็คิดถึงเหมือนกันนะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ กดไลค์เพื่อที่จะได้เปิดการมองเห็นให้หน่อยนะครับ ช่วงนี้วิวมันตกเหลือเกิน แล้วก็ในช่องนะครับ มีคลิปอื่นๆให้ดูอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ฝากเพื่อนทุกคนนะครับ เข้าไปดูเข้าไปกดไลค์ให้หน่อยนะครับ เผื่อจะชอบกันมากยิ่งขึ้นเนาะสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกด subscribe ให้หน่อยนะครับ โอเค เอาละเจอกัน บ๊ายบาย